หิวจังเลยอ่ะ มีอะไรกินมั้งเนี่ย
เด็กลูกสี่ลูกโตตื่นกันได้แล้ว
โอ้ ยอะไร
พี่ตีครับพี่ตีเปลี่ยนหรือยัง
อืม
อ้าวฟัง
ฮะ
นี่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 จะตื่นไหมเนี่ยเชฟ
ไฟไหม้ไฟไหม้บอก อ๋อ หมอนกินได้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะครับใครชอบความแปลกใหม่แบบนี้กดไลค์ถึง สามหมื่น ไลค์ถึงจะได้ทำอะไรแปลกๆอีก
คอมเมนต์กันด้วยนะคะว่าใครโดนปลุกบ้าง
ใช่ใครเคยโดนปลุกแบบนี้บ้างทุกคนแต่ละแบบมันต่างกันใครโดนปลุกแบบไหนนะคอมเมนต์เลยครับสวัสดีครับทุกคนทุกคนครับก่อนนอนทุกคนทำอะไร
ครับติเนี่ยก็ไม่ว่าจะดู TikTok ดู YouTube นะครับแล้ว
เล่นเกมก่อนนอนเนาะห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบชั่วโมง ไม่หลบออกไปสิ
อ่ะเนี่ยตายเลย
เดี๋ยวอ่ะ
อะไรกันนะลูกเสียงดังเลยสองทุ่มแล้วลูกมากินนมแล้วก็นอนกันนะลูก
โอ้ย เออ เดี๋ยว สองทุ่มไวจังอ่ะ
กินนมนอนนะลูก
ดูจากแก้วก็รู้แล้วว่าใครหรูอ่ะ
ทำไมฉันแก้วเบียร์
ชนอุ้ยแก้วบงแก้วเบียร์
วะกินจริงจังเกิน
ทุกคน
วิ่งอยู่วิ่งตามอยู่วิ่งตามไปอยู่
ว้ายตายแล้วห้าทุ่มมันยังไม่นอนเลยลูก
โอ้โอ้ยฮะ
ห้าทุ่มแล้วเหรอ
ว้า
อ้า
หาทุ่มตอนไหนเนี่ยก็เล่นแค่นาทีอ่ะ
เช็คโซเชียลก่อน
เข้า Facebook แป๊บหนึ่งนะคะแม่อยากเล่นจังเลยสุดสนุกอ่ะ
คนนี้ก็ไปเที่ยวทะเลอ่ะ
โอ้ย
ดูดิอุ้ยขันติลงคลิปใหม่แล้วอะ
โอ้โห ดูคลิปขันติไปสิบกว่าคลิปแล้วว่าหิวทุกคลิปเลยอ่ะแล้วก็ตลกมากด้วย เอ้ย
กี่โมงแล้วอ่ะ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องแปรงฟันนอนแล้วว้าย ตีสี่ แปรงฟันตีสี่ตายแล้วเดี๋ยวตีห้าแม่ต้องตื่นมาเตรียมข้าวใส่บาตรพระเดี๋ยวแม่รู้แปรงฟันก่อนดีกว่าทุกคนอุ้ย
ไปค่ะไปค่ะ
อีทำไมยาสีฟันมันเยิ้มยืดอย่างนี้เนี่ย เอ๊ะ มันเปรี้ยวๆอ่ะกินที่แปรงฟันได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้มันกินไม่ได้เต้
กินได้ทีนึงอ่ะ ฟันกินได้
จริงอ่ะอุ้ย
อืมกินดิ
อืม อืมจริงด้วยเงียบๆสิเดี๋ยวแม่ตื่น
จริงด้วยลืมไปแต่ว่าใช้ยาสีฟันของจริงดีกว่ายาสีฟันแฮฟฟันครับ น้ำไม่ไหลอ่ะ
อ้าวแก้วกินไม่ได้อ่ะ
กินได้นี่ไงทุกคนแก้วเนี่ยกินได้นะไม่เชื่อดูนะนี่น่ารักมากเลยดู
อ้าวกินได้ยังไงเนี่ย
กินได้ก็ไม่หิวอ่ะ
อืม
อืมอืม
แก้วกินได้ยังไงอ่ะ
อืมกินได้ผมไม่เชื่อลองกัดหูกัน อืม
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 ไม่ทำมาจากขนมน้ำตาลอื
อ๋อ
มรีบเตรียมตัวนอนกันเถอะโบไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อืม
รีบนอนเถอะตายแล้วอ่ะ
เอาเตียงมาทำไมขวานน่ะ
เออก็เอามาดิเรานอนเนี่ยเผื่อว่าถ้ามีโจรขึ้นบ้านขึ้นมาเนี่ยขึ้นบ้านขึ้นมาเนี่ยเราเดี๋ยวจะได้เอามาทำร้ายโจรไง
โอ้
เออเผื่อแบบเราจะสู้เขาไม่ได้เราจะได้มีอาวุธ นี่
ของที่รักของหนู
ตายแล้ว
เอ๊ะ
มีมีแบบมีมงมีหมอนประจำตัวไอ้ยุ่งยุ่งไม่ได้ด้วยนะใครมีบ้างครับตุ๊กตาที่รักแบบห้ามยุ่งเลยอะดูสิ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
กอดดูดจนน้ำลายเยิ้มเหม็นเน่าอะไรยังเก็บเอาไว้อยู่เลย
อุ้ยพี่ตีหนูยังนอนไม่ได้
ทำไม ยังไงอะ
นี่ไง
นี่ไง ทำไมมาทำอะไรอะ
แป๊บนึงนะ
วะเธอกินแตงกวาก่อนนอนเหรอ อ๋อนอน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 
นอนนะเออเรียบร้อยแล้ว
โอ้ ลำบากชีวิตเหลือเกิน ที่ลืมไปเราต้องตั้งนาฬิกาปลุกก่อนสิเออเดี๋ยวเช้าอ่ะเราต้องตื่นไปโรงเรียนนะเอาสักปลุกสักปลุกสักหกโมงก่อนแล้วกันเนาะ
โอ้ ย ขออีกห้านาทีไม่ได้เหรอ
อีกห้านาทีเหรออ่ะได้พอแล้วหกโมงกว่าแล้วครบแล้วนอนก็ได้แล้วเนาะ
อย่าเพิ่งปลุกโทรศัพท์ก่อน
จริงด้วยต้องกดปลุกโทรศัพท์ก่อนอ่ะตั้งเวลาเดียวกันเลยงานเจ็ดโมงครึ่งกว่าๆโอเคนอนได้แล้วอ่ะนอนไปนอน
นอนไป นอน
รู้มากจริงๆ เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมพวกเรานอนไม่หลับอ่ะ
ใช่
จริงด้วย
เราลืมปิด
หนูจะเอาลายไหน
เอาชมพู
สีผูอ่ะเรียบร้อยนอนได้ โอ้ย หิวจังเลยอ่ะ มีอะไรกินมั้งเนี่ย
เสียงอะไรกรอบๆ
ใครทำอะไร ใคร
ใช่
อะไรเหรอโบ
ใครทำอะไร
โอ้ยตายละ บอกใครนะ ผ้าปิดปากกินได้
เสียงอะไรอะพี่ติ
แมงสาบกัดตู้เสื้อผ้าอยู่
พี่เอาสเปรย์ไปฉีดหรือยังอะทำไมมีเสียงอยู่เลยอะ
เออเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่เอาสเปรย์ไปฉีด
เสียงมันเงียบไปแล้วอะพี่เอาไปฉีดแล้วใช่ไหมอะ
เปล่าพี่จับแมลงสาบกินหมดแล้ว
ฮะ พี่กินแมลงสาบมาได้ไงอะ
อะไร
กินไม่ได้
ผ้าปิดปากของจริงกินไม่ได้นะครับทุกคนกินได้ เออ เออ หน้าสั่นกันเลย
ทำไมง่วงอะ
นอนได้แล้ว โอ้ โอ้ จะได้ปิดตาน้อง หลับแล้ว
เด็กๆลูกตีลูกโบตื่นกันได้แล้วลูกตื่นไปโรงเรียนกันได้แล้วลูกเอาลูกเอาลูกตีน้อยดีสิลูกอ่ะน้อยดีเอาตื่นได้แล้วลูกเดี๋ยวสายมามามาตื่นได้แล้วลู
แม่ ไม่ตื่น
ก ทุกคนเคยเจอกันไหมปลุกลูกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นเดี๋ยวดูวิธีแม่นะ วิธีที่หนึ่งเอาสตางค์มาล่ออ้าวลูกตีลูกโบจะไปโรงเรียนไหมลูกนี่แม่เอาเงินมาให้เยอะแยะ นี่เอาตื่นตื่นลูกตื่น เห็นไหมแค่นี้ลูกๆเราก็ตื่นแล้ว โอ้แล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ย มาดูวิธีที่สองกันเถอะ วิธีที่สองกดโทรศัพท์เข้าไปหาลูกลูกจะได้ตื่น
เฮ้ยคอยโทรมารับสิ
เครื่องพี่รับดิเครื่องพี่อ่ะ
อืม อยู่ไหนเนี่ย น้ำคันจริงเลยอ่ะอืม
ปิดยัง
ปิดแล้ว
ถ้าวางสายแบบเนี้ยต้องกดโทรใหม่นี่กิ้งกิ้งกิ้ง
โอ้
อ่าพี่ติครับพี่ติปิดหรือยังอ่ะ
ย อืม
ว้าย
ว้ายโทร
ได้ไงลูก
ก็มันยัง
อ๋อพี่ติกินไม่ได้อ่ะ
อืมกินได้เอาแบ่งให้คนละครึ่งเอาไปเอา
อ๋อหมดขึ้นแล้วอ่ะเตียงอ่ะ
จะปลุกเราเหรอ
วิธีที่สามถ้าเล่นกันเบาๆไม่ตื่นต้องเล่นวิธีนี้ แม่จะเล่นดนตรีให้ลูกทั้งสองตื่นเลยอ้าวฟัง
ฮะ
อุ้ยทนทานกันจริงๆวิธีที่สี่ต้องทำแบบนี้วิธีนี้ได้ผลแน่นอน
อืม
เหนื่อยมากแล้วลูกสองคนนี้ทำไมมันตื่นยากตื่นเย็นจริงๆเฮ้ยทำยังไงก็ไม่ตื่นถ้าวิธีนี้ไม่ตื่นต้องเอาวิธีนี้เลยน้ำก็แล้วกัน ที่จะตื่นไหมเนี่ยตื่นไหมตื่นไหม เอาละจะตื่นไหมเนี่ย โอ้ยยังไม่ตื่นเลยนี่ตัวนี้นี่บ้างตื่นยากตื่นเย็นนี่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 จะตื่นไหมเนี่ย
ฉันฝันเหมือนแบบฉันกำลังเล่นสวนน้ำอยู่เลยอ่ะ
ใช่
ว้ายทำขนาดนี้ยังไม่ตื่นอีกเลยเนี่ยจริงๆ
เช้าเราไม่ต้องอาบน้ำแล้วโบ
อ่า
วิธีต่อไปต้องทำเป็นไฟไหม้ นี่ต้องทำอย่างนี้ทุกคนเร็วทุกคนตื่นเร็วไฟไหม้ลูกโบลูกติ
ควันอะไรอ่ะ
เร็วตื่น
ไฟไหม้ไฟไหม้โบโบไฟไหม้เอาหน้า
ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้
แม่
เป็นผลสำเร็จลูกๆตื่นแล้ ว
นอนต่อดีกว่า
อุ้ยขันติลูกโบ ทำไมทำอย่างนี้ก็ไม่ตื่น
อื ม โอ้ยปลุกแล้วว่าอุตส่าห์ขออีกห้านาทีไม่ได้ทั้งไงเนี่ย อืม อีกแล้วน่ารำคาญจังเลยอ่ะ
พี่แดนหนูด้วย
อ๋อ น่ารำคาญดังอยู่ไม่หยุดเลยเนี่ย น่าจะหัวเนาะ
ทำไรอ่ะ
ฮะ จะนอนต่อ
อ่ะตื่นแล้วตื่นแล้ว
เออมันน่ารำคาญเสียงมันดังอ่ะเนี่ยน่ารำคาญน่ารำคาญไม่ใช่
ตื่น อ่า
เออโบ
กูจะกรอบเลย
หวัดดีอ้าวแม่ แม่น้องหน้าหายไปไหนปากจมูกแม่ แม่นมน้องก็ไม่มี คนอะไรนอนกับหัวโลกขึ้นมา
อะไร
ตื่นแล้วว่าทุกคนอืมเช้าตื่นมาอืมเวปิดนาฬิกาก่อนเนาะทำไมมัน
ตื่นแล้วตื่นแล้ว มาง่ายปิด
ว้าย หน้าจอแตกเลยทุกคนเดี๋ยวเมื่อกี้แม่ไปเตรียมกับข้าวแน่เลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารีบรีบกินก่อนดีกว่าเนาะบอ น้ำลายยืดใส่หมอนเหี่ยวแห้งมาเลยเนี่ยอืมกินหมอนกินได้ไปเลยเธออะ
หมอนมันกินไม่ได้นะพี่ตี
กินได้หมอนกินได้ทุกคน
มัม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 
อืม อื
อืม
ม อื
โอ้
ม
ย
อืม
มันแข็งไม่ใช่เหรอ
ใช่วินี่นาฬิกา อ๋อ ฉันเอาจอที่แตกออกมาแล้วนี่อ่ะถือนาฬิกาเดี๋ยวพี่จะกินจอที่แตกของนาฬิกาก่อนอืม อืม เราไปกินหมอนจริงนะทุกคนอืม
อุ้ย โอ้
อืม อืม
หยิกหมอนเลยนี่
อืม โอ้ยโอ้ย
มัชเมลโล
มาแล้วอืม
โอ
อืม้ อืมอร่อย
ตีรถโรงเรียนมาแล้วนะลูกไปได้แล้วลูก
อ่า
สิบโมงแล้วอะ
อ่า
ทำไม แม่ไม่รู้หรอก แม่ว่านี่เลย
ลูกตีแม่ตามไปโรงเรียนกันเลยลูกอุ้ยทำไมที่นอนเยอะเลยขนาดนี้อุ้ยอุ้ยตายแล้วนี่ซากอะไรเนี่ยเอาที่ขาปลุกหักหมอนค่ะหมอนนี่คนหรือปวกเนี่ยขันตี้ลูกบอลเอาตังไปกินโรงเรียนโอ้ยดูสิยังกินไม่หมดเลยงั้นเดี๋ยวแม่ช่วยกิน อร่อยนี่นะ